นายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาได้เปิดเผยข้อมูลให้กับผู้สื่อข่าวนะคะ โดยได้บอกว่าแนวทางโมเดลภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นั้นเปิดรับนักท่องเที่ยว 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนเมืองพัทยาก็ได้มีการหารือกันกับ 8 องค์กรท่องเที่ยว ทั้งเมืองพัทยาสมาคมชมรมภาคเอกชนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยได้มอบหมายนะคะ ให้ทางภาคเอกชนนั้นกำหนดเส้นทางการท่องเที่ยว ในแนวทางการปฏิบัติ ซึ่งแต่ละแห่งก็จะต้องให้ความร่วมมือด้วยสำหรับเกาะล้านที่มีประชาชนที่ต้องรับวัคซีนเหลือเพียงอีกแค่ 300 คนเท่านั้นนะคะ ก็จะทำให้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้สำเร็จเปิดท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของวันหยุดที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าเริ่มที่จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามานะคะถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี และจากการสอบถามนักท่องเที่ยว ต่างก็มั่นใจในผู้ประกอบการในพื้นที่เกาะล้านนะคะ นอกจากนี้เมืองพัทยาก็ยังได้วางแผนจัดหาวัคซีนเพิ่มเติม เพื่อที่จะให้ครบ 100% ในพื้นที่ของเกาะล้าน เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวในพื้นที่ของเมืองพัทยานะคะ โดยเฉพาะเกาะล้านค่ะ ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จะได้รับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะ
คือณวันนี้เนี่ยหลังจากวันที่ 1 กรกฎาคมที่ทางภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วนะฮะบน เงื่อนไขหรือว่า SOP ที่ได้มีการกำหนดขึ้น นะครับแล้วก็มีการกำหนดในเรื่องของ Seal Route หรือว่าในเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวเนี่ย นะครับก็เราก็จะเห็นแล้วว่าในขณะนี้เนี่ยมีการจองที่พักหรือว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มทยอยมาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งเราก็ติดตามกันอยู่ทุกวัน สำหรับในเมืองพัทยาเนี่ยหลังจากที่ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มาประชุมร่วมกับ ทาง 8 องค์กร นะก็คือสมาคมชมรม ทางภาคเอกชนทางในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็เมืองพัทยา นะครับนับตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยนะครับก็ได้มีการ มอบให้ทางภาคเอกชนเนี่ยได้ไปกำหนด Seal Route หรือว่าเส้นทางท่องเที่ยวนะครับหรือว่าการที่จะไปสร้าง SOP หรือว่าในเรื่องของแนวทางในการปฏิบัตินะครับของทั้งผู้ประกอบการแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับที่จะเดินทางเข้ามาแล้วก็อยู่ในแนวทางของพัทยา Move On นะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับทางเมืองพัทยาและทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยนะครับก็ได้ติดตามกับทางภาคเอกชนนะครับอยู่ว่าในเรื่องของพัทยา Move On ที่จะต้องมีการกำหนด Seal Route กับในเรื่องของคู่มือในการปฏิบัติหรือ SOP เนี่ยนะฮะซึ่งในแต่ละสถานที่ในแต่ละแห่งเนี่ยนะครับต้องเป็นความสมัครใจของทางภาคเอกชน นะครับว่าณขณะนี้เนี่ยทางภาคเอกชนเนี่ยได้มีการดำเนินการ ไปแล้วมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็มีทางภาคเอกชนที่มีความสมัครใจ นะครับหรือว่าสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะฮะได้ นะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งทางเมืองพัทยาแล้วก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ กำลังดำเนินการในเรื่องของมาตรการเสริมเช่นในเรื่องของมาตรการทางด้านการตลาด นะครับที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวได้ทราบ นะครับหรือว่าในส่วนของทางเมืองพัทยาในการที่จะเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อที่จะรองรับนะครับซึ่งถ้าตาม ระยะเวลาที่ได้มีการกำหนดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะ เริ่มเปิดในวันที่ 1 กันยายน นะครับซึ่งก็ถือว่า เร็วขึ้นมานะครับอีกประมาณ 2 เดือนนะครับจากเดิมเนี่ย ก็จะเป็น ประมาณ1เดือน เศษๆนะครับต่อเดิมเนี่ยในเฟสที่เราจะเปิดก็คือวันที่ 1 ตุลา นะครับณวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 1 กันยานะครับก็จะทำให้เราต้องมีการเตรียมการมากขึ้น นะครับณขณะนี้เนี่ยททท.ก็มีการประชุมกับทางภาคเอกชนและทางเมืองพัทยาเองก็ติดตามกับทางภาคเอกชนอยู่ว่าใน SOP กับซีรูที่ต้องมีการกำหนดขึ้นและเป็นความสมัครใจของภาคเอกชนณขณะนี้เนี่ยได้มีการดำเนินการไปนะฮะถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ คือณขณะนี้เนี่ยเกาะล้าน ยังมีผู้ที่ จะต้องรับวัคซีนอยู่ประมาณ300คน นะครับซึ่งเราก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดทำแผนในการที่จะ ให้บริการวัคซีนกับผู้ที่อยู่เกาะล้านนะครับให้มากกว่า 80% นะครับเพื่อที่จะทำให้เกาะล้านนั้นเป็นพื้นที่ที่มีภูมิคุ้มกันหมู่ นะครับและสามารถที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับได้อย่างปลอดภัยทั้ง ชาวเกาะล้านเองซึ่งมีประมาณเกือบ 3,000 คน นะครับและรวมผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ยังนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามา ที่เกาะล้านนะครับในช่วงวันหยุดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เดินทางเข้ามาหลายพันคน นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการ เริ่มต้นที่ดีนะครับณวันนี้เนี่ย ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเกาะล้านเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยที่ผมสอบถามให้เจ้าหน้าที่สอบถามเนี่ยเพราะว่าทุกคน มีความมั่นใจนะครับว่าเกาะล้านเนี่ยได้ รับวัคซีนแล้วนะครับเกินกว่า 50% นะครับตอนนี้ก็ยังเหลืออีกจำนวนหนึ่งนะครับประมาณ300คนนะครับก็จะทำให้ครอบคลุมในพื้นที่ทั้งหมดซึ่งเราก็จะทำให้เกาะล้านเป็นพื้นที่นำร่อง ของเมืองพัทยาของประเทศอีกพื้นที่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติและก็นักท่องเที่ยวชาวไทยครับ